ชีวิต เรายังมีลมหายใจ ใต้ดวงตะวัน สู้ต่อไปตราบเรี่ยวแรงยังมี ทำมาหากินหากเหนื่อยล้าก็พักก่อนคนดี เสียงเพลงบทนี้ ขอเป็นกำลังใจ ให้คนทำมาหากินสู้ต่อไป อย่ายอมแพ้พ่ายขอเป็นกำลังใจ ให้คนทำมาหากิน สู้ต่อไป ขอเป็นกำลังใจ ให้เธอ คนทำมาหากิน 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 ขอเป็นกำลังใจ ให้เธอ
สวัสดีครับ น้าโรจน์พากินพาเที่ยว วันนี้จะพามาพบกับเรื่องราวของคุณลุงคุณป้า คนทำมาหากินนะครับ คุณป้าห้าทุ่ม คนในย่านนั้นเดอะมอลล์งามวงวาน เส้นงามวงวาน และคนกลางคืนที่ผ่านไปผ่านมาแถวนั้นจะรู้จักกันดี เป็นขวัญใจของคนกลางคืน ก๋วยเตี๋ยวชามละ สี่สิบ บาท ห้าสิบ บาทนะครับ ผู้ที่ผ่านไปผ่านมาทุกค่ำคืน เส้น งามวงวาน ก็จะแวะเวียนกันกินก๋วยเตี๋ยวกันเป็นประจำ มีทุกระดับ ตั้งแต่ขับรถเก๋ง มอเตอร์ไซค์ วินมอเตอร์ไซค์ คนทำงานกลางคืน ก็จะแวะเวียนกันไปกิน เป็นประจำ คุณลุงกับคุณป้า ขายก๋วยเตี๋ยวโดยการปั่นซาเล้งมา ก็นานพอสมควร ก็จะเป็นประจำทุกค่ำคืน ที่จะค่อยๆปั่นมาเรื่อยนะครับ จนมาถึงพิกัดคือหน้าเดอะมอลล์งามวงวานตรงป้ายรถเมล์ก็จะเป็นเวลาประมาณโดยห้าทุ่มโดยประมาณ ก็จะจอดขาย ขายไปจนถึงตีสองก็จะค่อยๆเริ่มเก็บเริ่มเก็บ จนถึงตีสามก็เก็บแล้วก็กลับบ้านเป็นประจำ ก็อาจจะมีวันหยุดบ้าง ตรงนี้ไม่ต้องมีโต๊ะ เพียงแต่มีเก้าอี้ มีตั่ง เอาไว้ให้กับลูกค้าที่ผ่านไปผ่านมา ได้นั่ง กินก๋วยเตี๋ยวกัน
ชีวิต เรายังมีลมหายใจ
อย่าลืมนะครับ
ใต้ดวงตะวัน
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆท่านใด
สู้ต่อไปตราบเรี่ยวแรงยังมี
ที่ ผ่านไป ในเส้นนั้นถนนงามวงวาน
ทำมาหากินถ้าเหนื่อยล้าก็พักก่อนคนดี
หน้า เดอะมอลล์ ตรง ป้ายรถเมล์ อย่าลืมแวะเวียนกัน ไปอุดหนุนกัน
เสียงเพลงบทนี้
คุณป้าห้าทุ่ม
ขอเป็นกำลังใจ
ก๋วยเตี๋ยวขวัญใจคนจนขวัญใจของ
ให้คนทำมาหากิ
คนกลางคืน
นสู้ต่อไป อย่ายอมแพ้พ่า
ขอบคุณเรื่องราว
ย
ของคนทำมาหากิน
ขอเป็นกำลังใจ
ดีๆ ที่
ให้คนทำมาหากิน
เอามาบอกต่อ ขอบคุณคุณป้าห้าทุ่มขอบคุณคุณลุงคุณป้า
สู้ต่อไป ขอเป็นกำลังใจ
ขอบคุณพี่น้องทุกท่าน ที่แวะเวียนกันไปอุดหนุนคุณป้าห้าทุ่ม
ให้เธอ
ครั้งหน้า น้าโรจน์พากินพาเที่ยว
คนทำมาหากิน
จะพาไปที่ไหน ติดตามกันครับ
คนทำมาหากิ
สำหรับวันนี้
น
ขอบคุณครับ
คนทำมาหากิ
สวัสดีครับ ก่อนจากอย่าลืมกดติดตามกดซับสไครบ์นะครับ
น ขอเป็นกำลังใจ
ขอบคุณครับ
ให้เธอ